ายคนที่เข้ามาในตอนนี้ ก็เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย ที่เราไปกินข้าวกันมา แล้วก็กำลังจะกลับบ้านวันนี้มีหัวข้อมาคุยให้ฟัง เพราะอยู่กับแม่นะ เรามาคุยกันเรื่องที่กำลังแบบโด่งดังอยู่ตอนนี้เลย
อ๋อ
เรื่องน้ำท่วม
อ้าวนึกว่า
อ๋อ
นึกว่า
เธอก็อย่าพูด เดี๋ยวคนเขาก็คิดว่าพูดถึงเรื่องอะไร
<laughs>
เราพูดถึงเรื่องน้ำท่วมดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าแบบ ที่อุบลเขาน้ำท่วมหนักมาก
ใช่
แล้วก็แบบ
อืมภาคอีสานอ่ะ
ใช่ ส่วนตัวที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าเราเข้าใจ
อ่า
เนาะ
ใช่
เพราะว่าเราเมื่อก่อนเราก็น้ำท่วมเหมือนกัน
ใช่ รวมเยอะ
ตอนพี่เกตอยู่แบบเพชรบูรณ์อ่ะ
อืม
อยู่ที่บ้านที่เพชรบูรณ์อ่ะ ปีหนึ่งอ่ะ ต้องมีครั้งหนึ่งอ่ะพี่เกตจำได้ตอนเด็กๆอ่ะ
อืม อืมแต่
แต่ตอนนั้นเราสนุกไงตอนน้ำท่วมอ่ะตอนเด็กๆ
ตอนนั้นยังไม่เยอะเท่าไหร่
ตอนนั้นยังไม่ ตอนนั้นยังไม่เยอะน้ำท่วมเหมือนกันเพชรบูรณ์
ท่วมเข้าบ้านเหมือนกัน
หล่มสักเนี่ยเข้าบ้านเหมือนกัน
อืม
น้ำเข้าบ้านนี่เคยเข้ามากสุดตอนที่พี่เกตอยู่อะเข้าเกือบถึงเอวพี่เกตจำได้
อ่าตอนนั้นปี45
เหรอ
สี่ห้า
เธอจำปีได้เลยใช่ไหม
จำได้เลยปีสี่ห้า
ปี 45
ท่วมจนแบบมาน้ำมันเข้าหลังบ้านใช่ไหม
อ่า
แล้วมันดันตู้ทองเนี่ย
อ่า
กระเถิบไปชิดประตูเลย
อ๋อเหรอ
อืมปี45 ปีนั้น
คิดดูดิตู้ทองที่แบบหนักๆที่แบบ
อืม
วางอยู่แล้วที่ให้คนเลือกทองอ่ะ
อืม แต่มันเป็นไม้แต่ไม้มันหนักไง
เป็นไม้แต่ว่าก็ลอยไปเลยเหรอลอยไปถึงประตู
เออก็ลอยไปชิดประตูเลย
อ๋อนั่นคือปี45
ปี45ท่วมหนักมาก
แล้วตอนนี้เป็นไงปีนี้ดีกว่าเขาว่าปีนี้น้ำจะเยอะกว่าปี54ป่ะ
ปีนี้ก็ 54 54นี่มันกรุงเทพใช่
ใช่ไหม54ที่ท่วมกรุงเทพอ่ะเขาว่าปีนี้จะเยอะกว่า
มันเยอะกว่าจริงแต่ทีนี้ระบบ
แต่จะบอกว่ารอบๆกรุงเทพเนี่ยที่ผมได้ยินข่าวมาคือท่วมไปเยอะแล้ว
อืมใช่แย่มาก
ขอแสดงความห่วงใยนะครับ จริงๆ
สงสารเขาท่วมแล้วท่วมอีกท่วมแล้วท่วมอีกเงี้ยมัน
ใช่ ท่วมแล้วท่วมอีกใช่ไหม แต่ตอนนี้กรุงเทพท่วมหรือยังยัง
กรุงเทพยังไม่ท่วม
แต่คิดว่า อาจจะมีสิทธิ์ไหม
น่าจะ น่าจะ
อันนี้คอหอสตนะทุกคน
อืมคิดว่า
ความเห็นส่วนตัว เธอคิดว่าไงกรุงเทพ
คิดว่า ชัวร์โดนแน่นอนมากหรือน้อยเท่านั้นแหละจะเหมือน
เหรอ แล้วฉันต้องย้ายที่ไหม
ไม่น่าจะต้องย้ายหรอกจ้า
อยู่ โอเค
<laughs> อาจจะต้องแบบว่าก็โดนผลกระทบบ้างแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาลอกคลองหรือว่าลอกท่อคลองด้วยท่อด้วย
ลอกท่อลอกท่อ อ่า
หลายๆรอบๆอ่ะข้างนอกอ่ะที่ทางน้ำมันไม่ไปอุดตันอ่ะ
อ่า
ถ้าลอก
อืม
เยอะท่านทำได้เยอะมันก็โอเค
ก็ดี ก็ดีมันก็ช่วยได้เยอะแหละ
ช่วยได้เยอะแต่ว่ามันจะแบบ
ถูกป่ะ
ไปโทษคนอย่างเดียวไม่ได้มันต้องทำเออมันก็
อ่ามันก็หลายๆอย่างเนาะเพราะว่าบางทีมันเป็นพายุไง
ใช่น้ำมันเยอะจริงปีนี้น้ำเยอะแล้วก็อากาศก็จะเย็นลงเยอะ
ใช่ไหม อ่าเนี่ยตอนนี้วันนี้อากาศดีทุกคนอากาศดีป่ะวันนี้ อากาศดี
คนกรุงเทพจะได้ใส่เสื้อกันหนาวแล
อย่าพูด้พูดทีไรไม่ได้ใส่สักที
ว <laughs> เอาออกมาตากไว้ก่อน
ถ้างั้นถ้าอยากใส่เสื้อกันหนาวไปเพชรบูรณ์
<laughs> อยากใส่เสื้อกันหนาว
หนาวไหมที่บ้าน
หนาวแน่นอนไม่ต้องกลัวปีนี้เริ่มเย็นเย็นเย็นเนี้ยเหมือนกรุงเทพเนี่ยเนี่ยถ้ากรุงเทพเย็นอย่างนี้บ้านเราก็จะอาจจะเย็นกว่านี้หน่อยอืม
ตอนนี้เริ่มอากาศเย็นยัง เริ่มเย็นเย็น อืม อ่าแล้วที่บ้านเราเริ่มเรื่องน้ำท่วมเป็นไงบ้าง
น้ำท่วมแย่มากเพราะว่ารอบนอกถึงแม้ในตลาดมันไม่ท่วมก็จริงนะแต่ว่ารอบนอก
อ่า คำว่าในตลาดเนี่ยหมายถึงว่าในตรงที่เป็นชุมชน
ใช่ในตลาดเลยเด้
เรียกว่าในตลาดแม่พูดว่าในตลาดคนบางคนเขาอาจจะไม่เข้าใจ
นะ อ่า
มันเป็นภาษาบ้านเราไงที่เขาบอกว่าในตลาดในตลาด
อ่า นะ
แต่เธอต้องพูดเนี่ยคนเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าในตลาดความหมายของแม่คืออะไร
หรือว่าตลาดสดเหรอ ในตลาดชุมชนที่ค้าขายเออใจกลางเมืองใจกลางใจกลาง
เออต้องพูดแบบนั้น ใจกลางใจกลางอำเภอ
ใจกลางอำเภอ
ใจกลางอำเภอที่แบบมีบ้านเมืองมีคนซื้อขายค้าขายกันแม่ก็จะเรียกว่าในตลาด
อืม อ่า อ่าสี่แยกหอนาฬิการ้านทองฝั่งเงินไทยเจ๊กุ้งนั่นแหละ
อ่า สี่แยกหอนาฬิการ้านทองเจ๊กุ้งนั่นแหละตรงนั้นแหละ อ่าเรียกว่าในตลาดเป็นยังไงในตลาดเป็นยังไง
อ่า ในตลาดเทศบาลทำดีมาก กันไม่ให้เสียหายเยอะแต่ว่ารอบนอกไงมันก็จะไปกระทบ
เออ อ๋อ รอบนอกคือรอบรอบนอก
กับ รอบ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 ตลาดบ้านเรา
ข้างนอกข้างนอกอ่าเป็นยังไง
รอบรอบอ่ะมันก็จะไปกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ข้างนอกบางคนนะเจอหลายครั้งห้าหกครั้งแล้วก็
อืม
พืชไร่
นี่อันนี้เป็นเรื่องที่อยากให้พูดให้ฟัง
ต้นข้าว เสียหายพืชผักเสียหายลงทุนไปแล้วอ้าวน้ำมาท่วมอ้าว
อืม เออ ยังไง
ปลูกใหม่อ้าวน้ำท่วมอีกคือมันอย่างเงี้ยหลายรอบทีนี้ต่อไป ต่อไปเนี้ย
เออ
น้ำมันแห้งก็จริงแต่ผลผลิตทางการเกษตรมันไม่ได้
อ่า
ค้าขายมันก็อาจจะต้องมีติดขัดฝืดเคืองละรอบเนี้ยจะว่า
อ๋อ
จะว่าปลายปีเศรษฐกิจฟื้น ถ้าพวกที่น้ำท่วมจังหวัดที่น้ำท่วมไม่มีทางฟื้น
อืม
เพราะอะไรข้าวเสียใช่ไหม
ใช่
พืชไร่เสียชาวบ้านเอาตังค์ที่ไหนอะ ไม่มีลงทุนไปแล้วอ้าวเจ๊งอีกแล้ว
เออ อ่า
อ้าว
ยังไม่ทัน
ยังไม่ทันจะได้เลย
เอาได้ไปขายเลยอ่ะเจ๊งอีกแล้ว
เออเจ๊งอีกแล้วอ่ะอ่ะลงใหม่อ้าวก็น้ำไงแกเป็นเพราะน้ำไงพอน้ำไปอ้าวเริ่มต้นลงใหม่อ้าวมาอีกรอบละอย่างเงี้ย
ทำไงอ่ะ เออเออ เออเออ อืม
มันเลยก็ทำให้คนแบบยังไงล่ะ ตายละลงทุนแล้วลงทุนอีกอะจะเอาเงินทุนที่ไหนล่ะทีเนี้ย
อืมอืม อืม
ไม่เศรษฐกิจแม่ว่าภายใน2 เดือนเนี้ยอาจจะยังไม่เฟื่องฟูเท่าที่ควรเพราะอาจจะเป็นช่วงปลายปีด้วยอะไรด้วยปกติมันจะต้องเริ่มดีแล้วมันจะต้องเริ่มดีแล้ว
เออ มันจะต้องเริ่มสะพัดแล้ว ใช่ไหม
เขาค้อนี่จะต้องมีคนมาเที่ยวกันเยอะแล้วนะจากเดือนนี้ไปจะต้องไม่ว่างแล้วล่ะ
มาพักเยอะแล้ว อืม
แต่ก็ไม่แน่นะคนอยากเที่ยวก็มีเยอะ
ก็มีเยอะมีเยอะคนอยากเที่ยวอยากไปพักผ่อน
เขาก็อาจจะต้องเก็บ มีเยอะแต่ ที่น่าสงสารสุดคือชาวไร่ชาวนาการเกษตร
ใช่ต้องบอกทุกคนก่อนเพราะว่าที่ร้านเนี่ยมีชาวไร่ชาวนา
อืม อืม
คนทำการเกษตรมาซื้อทอง
ทำการเกษตร
มาซื้อทองเยอะ
แม่อยู่ใกล้ชิดเลย
แม่อยู่ใกล้ชิด
อืมเพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเวลาเขาขายได้ทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่เขาก็
เขามีเงินก้อนมาถูกป่ะแม่
พอเปิ๊บ
แล้วเขาก็เอามาซื้อทอง
เขาก็จะมาซื้อ แล้วสังเกตได้นะชาวบ้านอ่ะเวลาเขามีตังค์เขาจะหัวเราะเสียงดังคุยกันเสียง
เออ เขามีความสุขเขาจะมีความสุขใช่ป่ะ
เขามีความสุข
อืม
เราก็โอเคดีใจกับเขาด้วยโอ้เดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยเขาหัวเราะซื้อที่นอนตู้โต๊ะตุ้งเตียงสัมผัสได้เลย
อืม อันนี้คือสัมผัสได้เลย อ๋อเพราะว่าเขามาซื้อทีเขาไม่ได้มาซื้อทองอย่างเดียว
ไม่ได้ซื้อทอง
พอเขามีเงินก็เขามาซื้อแบบข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เขาก็มาซื้อข้าวของเครื่องใช้ซื้อมุ้งซื้อหมอนอะไรเดิน
เออเออ
หัวเราะต่อกระซิกกันไปเราก็ดีใจด้วยเนาะหิ้วของด้วยหัวเราะด้วยคุยกันแสดงว่าเขามีเงิน
อืม เออ
แสดงว่าเขามีเงินแล้วก็มีความสุขคนมันหัวเราะเสียงดังนี่แหละคือคนหัวเราะเสียงดังคือคนที่มีความสุข
เออ อ่า เออ
จริง
<laughs>
สุขแหละ
ก็มีความสุขไงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงนะลูกเพราะ แม่อยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านมาก
อ่าอ่าอ่า เออ
รู้ถึงปัญหาเขาเลยใครที่
อืม
อยากมาหาไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่าไม่มันต้องมาฟังปัญหาเขาว่าเขาต้องการอะไร
ถูก ถูกต้อง
ปุ๋ยแพงละอ้าว
อ่า
ค่าแรงมาถูกอีกละอ่ะผลผลิตไม่มีอีกละ
นี่ระบายเหรอนี่ระบายหรือว่าอะไร
หายอีกแล้ว ระบายเพราะว่า
เออระบาย
ถ้าเขามีตังค์
แทนใจชาวบ้าน ทุกคนคือผมเนี่ย
ทุกคนใช่ถ้าเขามีตังค์อ่ะ
อยู่ร้านทองอยู่ที่บ้านมาตั้งแต่เด็กๆก่อนที่จะไปเรียนที่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะเห็นตลอดแล้วแม่ก็จะคอยบอกตลอดว่าเนี่ย เหมือนชาวไร่สวนข้าวโพดเอยอะไรเอยเนาะ
อืมข้าวโพด
ใช่ไหม
ข้าว
ขายข้าวขายข้าวโพดพืชไร่อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาซื้อของที่ร้านไง
พืชไร่ ซื้อทองไว้เออ
แล้วแม่รู้จักกับ เกษตรกรใช่ป่ะเขาเรียกว่าเกษตรกร่เนาะแม่รู้จักเยอะไงเวลามาขายผักทีอะไรทีอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเวลาชาวบ้านเขาแบบเดือดร้อนอ่ะ
ใช พวกเกษตรกร เออ เดือดร้อน
มันน่าสงสารไง
เขาก็จะมาบ่นให้ฟัง
บ่นให้ฟังไหมแล้วเธอบอกเขาว่าไงเวลาเขามาบ่น
บ่น ก็บอกว่ามันเนาะมันเรามันยอมรับได้เออมันใช่เรายอมรับบางสิ่งบางอย่างได้แต่มันก็ทำใจเนาะเพราะว่าฟ้าฝนมันเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องทำใจอันไหนเวลาเจ้าได้ราคา
เราแบบ บางอย่างเราควบคุมไม่ได้เนาะกับฟ้าฝนเออ เออ เออ
เจ้าก็ต้องเก็บตังค์ไว้เป็นบางส่วนเผื่อภายในปีหน้า
นี่ นี่
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะ
อ่า
เราก็จะได้ไม่ต้องช็อตมากขาดมาก
อันนี้เราก็บอกเขาไปอย่างนั้น
เราก็ต้องบอกแนะนำมีตังค์ให้ซื้อทองเก็บไว้
แนะนำเขาไป ฝากร้านอีกอะ
นะไม่ใช่ว่าแม่จะยุขายทองไม
อันนี้ไม่ได้ฝากร้านนะ ไม่ได้ฝากร้านไม่ได้ฝากร้านพูดให้ฟัง
่ เผื่อว่าเราไม่ต้องไปใช้อะไรอย่างอื่นสุรุ่ยสุร่ายไง
เออ
เวลาเรายามจำเป็นเราก็จะได้
ใช่
เอาทองออกมาขาย
แล้วทองฉันล่ะทองฉันล่ะ
ทองหนูเอ๊ะอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นยังไง เฮ้ยเขามาจอดรถรอแล้วอะ
เขาจอดเขาไม่ได้ออก
นะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้จะมาฝากร้านนะแค่จะมาพูดให้ฟัง
มาระบายให้ฟัง
ที่จะพูดให้ฟังเฉยๆว่าจริงๆแล้วทุกวันเนี้ยอันนี้
สงสารเกษตรกร
พูดถึงเรื่องน้ำท่วมเพราะว่าพี่เกดเองก็ฟังข่าวอยู่เรื่อยๆแล้วก็เห็นแบบน้ำท่วมที่นั่นที่นี่แบบในกรุ๊ปไลน์เนาะบางที
อืม
ดูข่าวทีวีมีมั่งไม่มีมั่งแต่ว่าในกรุ๊ปไลน์เอยอะไรเอยเราก็จะเห็นว่าแบบ
อืม
เออมีหลายที่แบบน้ำท่วมเยอะเยอะมากอ่ะ
หนักหนักหนักที่เห็นเขาหนักแล้วน่าสงสารเขา
ใช่ปะ ถ้ามีโอกาสจะช่วยนะครับทุกคน
ช่วยแม่ก็ช่วยทำบุญนะแม่ก็ทำบุญที่บ้านอืม
เออเออดีแล้วแบบช่วยเหลือเนาะ ดีดีดี
ช่วยเขาไปสงสารเขา
นั่นแหละอ่ะถึงบ้านแล้วสุดท้ายก็ตามนี้นะอยากให้ทุกคนแบบ
ประหยัดนะคะ
ประหยัดนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า เออ มีเงินก็อย่าไปสุรุ่ยสุร่าย่
ใช ให้เก็บไว้
ให้ซื้ออะไรให้ซื้ออะไร
ไม่ซื้อทองก็เก็บเป็นเงินสดไว้ดีที่สุด
แต่ซื้อทองก็ดีซื้อทองที่ไหน
อืม หวังเงินไทยเจ๊กุ้ง
แล้วถ้าเกิดว่าผมแบบไม่แข็งแรงให้ใช้อะไร
ไบโอนอกค่ะ
แล้วร้านอาหารญี่ปุ่นชื่ออะไร
อ่าอะไรวะ อะไรอะไรนะลืมชื่อชินชิงไค
ชินชินชิน โอเค
แล้วดูทีวีตั้งแต่
ช่องสามโอเค
ช่องสาม
เอาตามนั้นแหละ บ๊ายบายนะเด็กๆสวัสดีทุกคนครับบ๊ายบาย